ฮะฮิยามะเหรอเอ้ยนี่นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้ที่นี่เหมือนบ้านของฉันนี่นะ
เอ๊ะบ้านนายทำโรงอาบน้ำอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยว่าแต่ว่าเธอน่ะมาทำอะไรที่นี่กันล่ะ
ห้องน้ำบ้านฉันเสีย
อ๋องานหรอกเหรอ
ช่วยงานที่บ้านด้วยฮิยามะเป็นเด็กดีเหมือนกันนะ
โอ้ยแล้วว่าเธอมันจ้องมองอะไรคิดลามกกับฉันอยู่งั้นเหรอ
เอ้ยนายพูดออกมาได้ยังไงอะ
โอ้ยก็
ใครคิดลามกอะ
ใครจะไปรู้ได้ยังไงเล่าเข้าไปข้างในเถอะ
เฮ้ยเชอะ เฮ้ยหงุดหงิดจัง อาโออิยูอิอายุสิบสองถึงฉันอยากมีความรักแค่ไหนแต่ฉันไม่มีทางลงเอยกับคนในห้องแน่ ทำไมฮิยามะชอบล้อฉันอยู่เรื่อยนะ ชอบทำตัวไร้สาระ อะไรเนี่ย ฉันลงความเห็นเหรอ เขาให้ลูกค้าที่มาแสดงความเห็น งั้นฉันก็เขียนได้สิ
งั้นผมเข้าไปแล้วนะ
ฉันบอกแล้วว่าอย่าไงเล่า
เย้ผมชนะแล้ว
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้อเอ้ย
ฉันอยากตาย
目覚めたての春に気づいて Sweet sensation 突然に訪れた甘い予感。頬を撫でる風のようにいつも優しく笑ってる君が好き。夢の中なら何度でも言えてたのに、どうして口に出せないんだろう。わかってるよ、借り物の言葉重ねても君への距離は縮まないから。きっと晴れた空に弾けた Sweet sensation 何度も繰り返す深呼吸祈るように願い込めてつぶやく今日こそはきっと言えますように。
この番組はタカラトミー、ハピネットとご覧のスポンサーの提供でお送りします。
ตอนคำสารภาพ
ติดตามอนิเมะใหม่ได้ที่ อนิเมะ เอช ดี ซีโร่
อืมยูอิจัง ฉันว่าเรื่องเนี้ยฮิมะคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ
หวัดดี
ทาคาโอะ เออหวัดดี
คาบแรกภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมะ
อืมอืมคงใช่
คงใช่งั้นเหรอ
เออเอ้ย
นี่นี่นี่ มองทางนี้หน่อยสิ
ฮะ
สำเร็จแล้วเราคำคมเด็ดใหม่
คำคมเด็ดเหรอ
เราจะสะสมข้อความเด็ดทั้งหลายที่เขาสองคนพูดรวบรวมไว้เป็นคำคมเด็ดๆเลย
เราเรียกว่าคำคมเด็ดของคนเป็นแฟนกัน
โอ้ผู้ชายนี่บ้าบอจัง
ห้องแต่งตัวนักเรียนหญิง
นี่ฉันว่าฮิยามะคุงเนี่ยเขาเท่มากเลยเนอะนอกจากจะหล่อแล้วยังเล่นกีฬาเก่งอีกโอ้ยเขาสุดยอดไปเลย
งั้นเหรอ
ยูอิจังก็เป็นตัวท็อปของห้องเราอะนะถ้าเทียบกับเฮียมะเธอนี่จืดไปเลย
แต่นั่นน่ะทำให้ฉันปวดหัวได้ทุกที
เธอว่ากันว่าผู้ชายชอบลอกคนที่ตัวเองชอบนะ พี่สาวฉันบอกเองละ
ฮะ ฮิยามะเหรอจะชอบฉันไม่มีทางเลย
จริงเหรอ
แต่อย่างน้อยเขาน่าจะขอโทษเธอซะหน่อยนะ ให้คนอื่นเห็นตอนโป๊เนี่ยมันน่าอายจะตาย อึบยูอิจังเธอใส่บราแล้วเหรอ
อ๋อ อืม
โตแล้วเหรอมารินจังล่ะ
โอ้ยฉันเนี่ยใส่แค่ sport bra แต่รุ่นเรามีตั้งหลายคนที่เริ่มใส่บราแล้ว
เออฮะ
ฮานิบิจังยังใส่เสื้อทับอยู่อีกเหรออีกไม่นานทาคาโอะคงทิ้งแน่ๆเลยถ้าเธอยังใส่เสื้อทับเป็นเด็กๆแบบนั้นน่ะเฮ้ย
เออ ฉันเนี่ยนะยังใส่เสื้อทับเป็นเด็กๆจนต้องถูกทาคาโอะคุงทิ้งอะ
เฮ้ยนี่เอานะเราไปหาบราที่เหมาะกับเธอ
เอาจริงนะขอบใจมากเลย
ไปด้วยกันนะยูอิจัง
เอ้ย ฉันขอตัวนะ
บราเธอเนี่ยมันเล็กเกินไปไปหาใหม่ให้มันเหมาะหน่อยนะ
ฮะ
ว้าว
โอ้ยดู
สุดยอดเลย
ใช่สวยๆทั้งนั้นเลยดูสิแต่ละทรงอืมอึมจังเลย
แถมกลิ่นยังหอมอีกด้วยนะ
เผยอกของคุณเหรอ อุ๊ยฉันไม่ชอบบราแบบนี้เลยมันแน่นจนเจ็บไปหมด
สวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออเออคือว่า
ผู้หญิงเราต้องใส่บราทุกวันนะคะถ้าซื้อผิดไซส์จะไม่ดีกับร่างกายต้องเลือกให้ถูกค่ะ
โอ้ยงานเลยเหรอคะโอ้
จะลองดูก่อนก็ได้นะคะ
ให้ช่วยวัดไหมคะ
ฮะ
ขนาดเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะหนูหนูอายนะคะ
เชิญที่ห้องทดลองเลยดีกว่านะคะ
ฮานาบิขอโทษที่ไม่ได้ช่วยนะขอให้เธอโชคดี
ให้ช่วยวัดไหมคะ
อ๋อ อ๋อไอ เดจาวูชาชาด
โยยจังขอโทษนะ
ตอนเขาลากตัวฉันไปฉันกลัวแทบตายเลย
ฉันก็เหมือนกัน
ว่าแต่ ฉันได้บราลายน่ารักมาด้วยล่ะ
ของโยอิจังอะสีขาวน่ารักดีจังเลยอะ
พอได้บราถูกขนาดฉันก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้วล่ะ
<laughs> ฉันรู้สึกว่าตัวเองโตเป็นสาวแล้วเลยล่ะ
ก็ใช่อะสิ
ฉันรู้สึกว่าตัวฉันสูงขึ้นนิดนึง
เอาอีจัง ขอคุยด้วยหน่อยสิ
อืม
ฮะ คนนั้นอยู่ห้องข้างๆเรานี่เหมือนจะชื่อโมริคุง
นี่ยังไงก็ลองคิดดูนะ
อืม
สุดยอดเลยยุยจัง
เมื่อกี้เขาสารภาพรักกันด้วยสารภาพรักกัน
เขาเป็นคนแรกเลยอะที่มาสารภาพรัก
ไงก็ลองคิดดูนะ
อืม
มันรวดเร็วมากเลยนะฉันช็อกไปเลย
เอ้ย
แหมขนาดช็อกนี่ยังน่ารักจังเลยนะครับ
เลิกล้อฉันได้แล้วนะ
อืมแหม ในที่สุดยุยจังก็มีแฟนกับเขาแล้ว
ว่าไงล่ะจะตอบตกลงไหม
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มอริคุงได้ช็อกโกแลตตั้งยี่สิบอันตอนวันวาเลนไทน์อะ
ใช่แล้วล่ะน่าจะลองคบดูนะ
ลองคบดูเหรอ
พี่สาวฉันบอกว่าพอคบกันไปแล้วอาจจะชอบเขาจริงๆก็ได้
ลองคบดู แล้วฉันจะชอบเขาเหรอ นี่ฮานาบิความรักเป็นยังไงเหรอ
ฮะคือคือคือว่าเอ้ย ฉันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ
เธอมีแฟนแล้วนะ
อืม เวลาที่ ทาคาโอะมองมาที่ฉันเนี่ยมารู้สึกแปลบๆในอกฉันอธิบาย ไม่ถูกเลยล่ะ เอ้ย
อธิบายไม่ถูกเหรอ
มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างอยู่ในใจฉันนะโอ้ยฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เอะอีโคอูไม่เล่นนะ
อ๋อ
ปล่อยสิ
อืมอืม
อะไรอะ
เขาทำอะไรอ่ะ
แตะแขนเหรอ
เด็กผู้ชายพวกเนี้ยจงใจมาโดนตัวนะทะลึ่ง
อืม
ดูหน้าแต่ละคนสิ
เอ้ยเอ้ย
ฮิยามะ
ฮะ
ฮะ
คราวนี้นายสอนอะไรพวกผู้ชายอีกล่ะ
เฮ้ยทำไมจะต้องมาว่าฉันด้วยเล่า
เลิกโดนตัวผู้หญิงสักที
โอ้ยฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
อืม
ฮะ
ฉันไม่ได้สนเธอที่ซ้ำไปอ่ะ
โอ๊ย
อาการนี้เขาเรียกว่าหลงตัวเองใช่เปล่าอะฮะ แต่ว่าใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยอะไรของเธออีกเล่า
ก็แล้วแต่ละกัน
เอาแล้วแต่
มีคนที่เขาสนใจฉันก็แล้วกัน
โอ้เอาที่สบายใจเลย
มีคนมาสารภาพรักฉัน
ฮะ
คือว่ารู้เอาไว้ด้วยนะ
ใคร
จริงปะเนี่ย
ใครกันใคร
ใคร
ใครเหรอ
หูหนวกตาบอดที่ไหน
ของนายอย่ามายุ่ง
เฮ้ยบอกมาดิ
อยากรู้อยากรู้
นี่บ้านเธอเนี่ยยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ เอ้าไม่คุย
ฮิเยมะใจร้ายชอบพูดให้ฉันหงุดหงิดอยู่เรื่อยฉันละไม่ชอบเลยเกลียดตานั่นจัง เกลียด มีคนมาเขียนตอบฉันด้วยเหรอ มีคนที่นี่คอยให้กำลังใจฉันอยู่ <laughs> ลายมือแย่จริงๆหรือว่าจะเป็นฮิยามะกันนะ ฉันไม่รู้เลยว่าเป็นฝีมือของใครแต่ฉันก็รู้สึกดีขึ้นนะ ฮะ ฮิยามะ
เอาเอา
นายเห็นกุญแจฉันหรือเปล่า
กุญแจเหรอไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ งั้นเหรอ ขอบใจนะ
เออ เออนี่เดี๋ยวก่อนฮึบกุญแจอะไรเหรอเดี๋ยว เออ มันสำคัญมากเลยอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นกุญแจ ที่แม่ฉันเคยใช้มาก่อนนะ
อ๋องั้นรอก่อน อืมไหนนะ อืม อืม อืม
ฮิยามะ
เฮ้ยอืม
ฮิยามะพอเถอะ พอได้แล้วล่ะ
ก็มันของสำคัญไม่ใช่หรือยังไงเล่า เธอยืนรออยู่ตรงนั้นแล้วนะ อืม อ๋อ อืม
เจอที่ไหนเหรอ
มันติดอยู่ตรงท่อระบายน้ำ
ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณเยอะหรอก เขายังชั่วนะที่เจอ
ฉันอยากจะขอบคุณเขาให้มากกว่านี้อีก แต่ว่ามันติดอยู่ที่ปาก หรือว่านี่คือความรัก
เอาอีซัง
โมริคุง ขอโทษนะ
ฮะ
ฉันคงจะคบกับโมริคุงไม่ได้หรอก
อย่างนั้นเหรอ
ฉันต้องขอโทษที่ต้องพูดกับเธอแบบเนี้ย ฉันดีใจที่เธอบอกว่าเธอชอบฉัน แต่ว่าฉันน่ะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ฉันก็เลย เอ้ยโมริคุง
เอาเถอะ
โอ๊ย อะไรกันน่ะ เออ
ยูอิจังมีคนที่ชอบแล้ว
ทำไมไม่เคยรู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นใครมาก่อน
เอ้ยนี่มาแอบฟังฉันอีกแล้วเหรอ
โอ้โหดีจังเลย
เรื่องนั้นน่ะช่างเถอะนะใครกันใครกันใครใครใครกัน
ทำไมใครเหรอใครใคร อยากรู้
เออ
อยากรู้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 
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
คือคือว่าคือเขาเขาเขาคือนี่นี่ยามา
อืมแหมอยู่อีกจังเนี่ยชอบพยามะได้ยังไง
เหนื่อยนี่เลิกแซวได้แล้ว
ดีแล้วล่ะยูอิจัง
เป็นอย่างที่เธอเคยพูดจริงๆด้วย ความรักทำให้รู้สึกว่าหัวใจมันแปลบแปลบ
ความรักมันก็ดีแบบนี้นี่เองนะงั้นตอนวิชาคหกรรมต้องพยายามมากขึ้นนะ
ทำไมล่ะ
พี่ฉันเคยบอกว่าถ้าเราให้เคล็ดสารภาพรักตอนเรียนวิชาคหกรรมจะได้ผลตอบรับที่ดี
จริงเหรอ
ฉันชอบนายนะ
งั้นเหรอ
ฉันเลือกแล้วฉันจะทำให้เขา
อืม
ฮะ
อืมใช่ ฉันจะให้ทาคาโอะคุงให้ได้เลย
อ้า
<laughs>
สารภาพรักเหรอ
จะคิดมากไปเลยนะ
ต้องทำเครปสารภาพรักให้เขาจริงๆเหรอ
อยู่อีกจัง
แล้วฉันจะทำเครปอะไรดี เครปสตรอเบอรี่ดีไหมโอ๊ะโมริคุง ทำไงดี ฉันจะเดินไปยังไงดีอะฉันว่าเขาต้องไม่อยากเห็นหน้าฉันอีกแล้วแน่ๆเลย แล้วฉันจะเดินผ่านเขาไปได้ยังไงอะเอ้ย
เอาอีเป็นอะไรเหรอ
เออเออฮิฮิยามะ
ยืนทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
คือคือว่าฉันไม่กล้าเดินผ่านโมริคุงนะ
โอ้ยตามฉันมา
อ๋อ
เธอแอบอยู่หลังฉันนี่แหละฉันจะบังให้เธอเอง
นายจะให้ฉันแอบหลังนายแต่ว่าฉัน ตัวสูงกว่านายอีกนะฉันไม่รู้สึกว่าซ่อนอยู่เลยอ่ะจริงๆนะ แต่ว่า
ทุกคนมาเอาส่วนผสมที่โต๊ะครูได้เลยนะจ๊ะ ส่วนโถอยู่ที่ชั้นหลังห้อง
หวังว่าจะอร่อยนะ
อืม
จะเอ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเปล่าซะหน่อย
จับแขนฉันอีกแล้วแต่อังเหรอ
จริงด้วย โมริคุงก็ทำ
หมอนั่นทำอย่างนั้นทำไมกันนะ
หรือว่าเจ้าหมอนั่นเขาอาจจะ
อ๋อ อย่าอู้สิฮิยามะ
ฉันแค่พักเท่านั้นเองอะ
ก็เห็นนายพักทุกทีอ่ะ
เอาอีซัง
อืม
เธอจะเอาเครปของเธอให้คนที่เธอชอบใช่หรือเปล่า
เออ
หืม
ให้เครปคนที่ ชอบเหรอ
นี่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 เฮียมาชิโนบอกว่าจะทำเครปให้เธอด้วย
วันนี้หลังเลิกเรียน
ฉันไม่เอาหรอก
ฮะ
ถึงเธอจะเอามาให้ฉันฉันก็คงจะไม่รู้สึกดีใจหรอก เอาไปให้คนอื่นเถอะ
ทำไมพูดอย่างนั้น
หืม
เขาทำอย่างนั้นเพราะอยากเห็นนายยิ้มแล้วขอบคุณ เขาตั้งใจทำเครปให้นายนะ นายไม่ควรพูดแบบนั้นสิ
แหมคนที่เธอจะทำเครปให้คงจะเป็นเจ้าชายเลยสินะ ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่ใช่ฉันน่ะ
อย่างน้อยนายก็ควรขอบคุณ
ทำไมต้องขอบคุณด้วยเล่า
ฮะ
ฉันไม่สนใจเครปนั่นหรอก ถ้าให้ฉันจะเอาขว้างทิ้งไปเลย
นายใจร้ายมากเลย คนที่จะให้เครปนายอ่ะจะต้องเป็นคนที่กล้ามากเลยนะ
อย่างเธอไม่เข้าใจอะไรหรอก
เข้าใจสิ เข้าใจดี
นี่ เปล่าประโยชน์จริงเลย
ทำไม ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ไปได้
อย่าชก
อย่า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 
เฮ้ยอย่าอย่าชกกันนะชกกันทำไมอะ
ชกกันทำไม
พูดเธอทะเลาะกันทำไมอ่ะ ฮิยามะ โมริ
ฮิยามะกับโมริเหรอ
เธอน่ะลงมือก่อนใช่ไหมฮิยามะ ทำไมถึงไม่ชกเขาอ่ะ ตอบสิ
เขาทำให้ผมโกรธ
เฮ้ยโกรธ
เธอสองคนตามครูมา
เฮียมาน่ากลัวจังเลย
สงสัยเพราะว่าโกรธยูอิจังมาก่อนแน่ๆเลยอ่ะ
อืมโกรธมากจนต้องหาที่ระบายอย่างนั้นเหรอ
ไม่หรอก ฮิยามะ ไม่ทำเรื่องที่ไม่มีเหตุผลอย่างนั้นหรอก ไม่ใช่แน่ๆไม่มีวัน ใครรู้บ้างฮิยามะกับโมริคุงทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรอ ถ้าใครรู้ช่วยบอกฉันทีขอร้องล่ะ
เธอรู้ไหมระยะหลังๆมาเนี่ยพวกผู้ชายชอบจับแขนผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้นะ พวกผู้ชายจะเปลี่ยนจากการจับแขนเป็นจับหน้าอกผู้หญิงแทนด้วยล่ะ
ฮะ
ฮะ
ตายแล้วเฮ้ยพวกผู้ชายเนี่ยบ้าที่สุด
ทุเรศจัง
เฮ้ยทุเรศจังเลย
เลยทะลึ่ง
แล้วโมริคุงก็พูดว่า
อยากจับหน้าอกเอาอีกคุงบ้างจังเลย
ตอนที่โมริคุงพูดอะฮิยามะคุงบังเอิญผ่านมาพอดี เขาคงไม่ยอมบอกครูหรอกนะเพราะไม่อยากให้ยูอิจังรู้เรื่องนี้เข้า เขาทำอย่างเงี้ย ก็เพื่อยูอิจังไงล่ะ
ทั้งที่ทำตัวเด็กๆชอบมีเรื่องกับคนอื่นบ่อยๆ แต่ว่า แต่ว่าฉันน่ะ
หืม
อย่ามา
หวัดดี
ฉันอยากจะขอบคุณนายนะ เพราะนายทำเพื่อฉันมาตลอด
หืม ฉันนี่มัน อ่อนแอชะมัดเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนายทำเพื่อฉันขนาดนี้แล้ว
เธอรู้เรื่องนี้จนได้นะ
เออ
ฉันคงปกป้องเธอไม่ได้หรอก
ฮิยามะ เป็นแบบนี้ทุกทีเลย ฉันทำมาให้
ฮะ เฮ้ย
ฉันอยากจะทำมาให้นายอะ
เคลปนี่ ให้ฉันเหรอ
คือว่า ฉันชอบนาย
ฮะ
ฉันชอบฮิยามะ
เออ คือว่า
ฉันกลับนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออเออ
อืม
เออ
ไม่ ฉันก็ชอบเธอ
เออ ฉันพูดไม่ถึงครึ่งของที่อยากพูด คำสารภาพแบบเด็กๆของฉันฮิยามะ
ฉันชอบเธอ มาตั้งนานแล้ว
ตอนนี้ เราโตขึ้นอีกขั้นแล้วสินะ ถึงจะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม
นี่เครปของฉัน
ขอบคุณนะ
ลองชิมดูสิ
อืม กินแล้วนะครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยดีอะ
ค่อยยังชั่ว
อืมฉันน่าจะมีของให้เธอ
จริงเหรอจะให้อะไรฉันล่ะ
อืม ไปเดทกันนะ
ฮะ เดทงั้นเหรอ อายาเซฮานาบิอายุสิบสอง เดทแรกของฉัน
私たちじゅうにさいサポーターズのマーヤとモモコがじゅうにさいを独占スクープ。絶対チェックしてね。素早く入れてさっと広げる。素早く入れてさっと広げる。空手の練習？違う。乙女力アップのためクレープ作りの練習。エアーで。それ練習になるの？うーん、多分。それよりまたまたスクープ。ゆいちゃんが檜山くんにクレープあげたんだって。それって告白じゃん。そう、クレープのスクープだからスクレープ。スクレープ？岡崎桃子じゅうにさい。スクレープの味はまだ知らない。そんな食べ物この世にないし。
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมเว็บอนิเมะเอช
อายาเซ อยากไปเดทที่ไหน อยากชวนอาโออิกับฮิยามะไปด้วยงั้นเหรอ
ดี Zero เรื่องวัยรุ่นวุ่นวัยรัก ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางช่อง
อยากเดทคู่อย่างนั้นเหรอ
True Spark
จะว่าไปแล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ
อย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะคะ
แต่ฉันอยากไปกันแค่สองคน ต่อไปตอนเดทคู่ฉันจะทำให้หัวใจเธอเต้นตึกตึกเลย
この番組はタカラトミー、ハピネットとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。